เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ทุกข์ใจมันเด็กหัดใหญ่ในลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัวก็รักเธอไม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าเราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ทุกข์ใจมันเด็กหัดใหญ่ในลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัวก็รักเธอไม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
เราเด็กเลี้ยงวัว
บอกว่า
เอ้ยจบยังไงเป็นเงี้ยพี่
เขาร้องไว้ปลอแล้วแฟม
อยากเอ้
ไม่ต้องเหลาเลย
นี่ปล่อยใจกว้างก็จดอยู่นี่ใจกว้างจดจากนักร้องเลย
โอ้
โอ้โง่ยพอดี
น้องพงนี่เป็นศิลปินเสียงที่เสียงดี
เสียงหนีจังไป power
เรีย กได้ว่าพี่โอพาราปันเด็กไม่ผิดเลย
มั่ง
นะครับถามถึงเรื่องของเพลงนี้ว่านะครับน่าน้อยๆก็ดังมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่านะครับน่าหลายๆคนครับผมยังคงไม่ได้มีชื่อออกวันนี้ครับช่องเคเบิลพัทลุง502ของเราตอนนี้นะครับน่ากาเปิดโอกาสให้กับน้องๆนะครับได้มานำเสนอผลงานของตัวเองนะครับถามกันสักนิดสักคุยกันแหละกันว่าที่ไปที่มาของเนื้อเพลงเนี้ยพี่โอครับผมนะ
ครับ
ไปถึงเอาวัวมาเล่นครับจุดนี้
ไม่ตอนแรกคือผมการใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้แล้วก็มีการเห็นภาพทุกวันที่ว่ามีเด็กเลี้ยงวัวที่ว่าที่พอจบม.3หรือว่าจบป.6ก็ไม่ได้เรียนหนังสือซึ่งเลยผมคิดว่าเอาความรู้สึกของเขาในตรงนั้นที่ว่าเด็กสาวๆส่วนมากก็ได้ไปเรียนกรุงเทพกันมั่งไปเรียนอะไรกันมั่งประมาณนี้แล้วก็ส่วนมากก็มีแฟนแล้วก็เด็กบ้านเราพอถึงเวลาก็คือส่วนมากจะตรงโซดกันไปเราไม่รู้ไปหาแฟนเหนื่อยถึงเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่างของเด็กเลี้ยงวัวผมเลยได้ตัวความรู้สึกของเขามาเป็นบทเพลงครับ
อืม ครับ อืม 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 คือเป็นเรื่องจริงของเด็กชายบ้านเรา
เด็กชายบ้านเราครับ
เด็กยิ่งไปเรียนกรุงเทพนัวได้ดิบได้ดี
ใช่
อย่าง
ช่วยซึ่งเขาคงไม่ล้มเอาเด็กเลี้ยงวัวเล่นแบบว่าเขาไปไกลแล้วเล่นประมาณนี้ครับ
นั่ง ก็จบกงโอ้ไปไง
คนใจนี้
ครับ
ด้วย
คนใจเลี้ยงวัวก็โยกับวัว
นั่ง
หลังที่ถ้าสมมติว่า โยกับวัวแล้วถึงก็เบื่อวัวหลังที่ก็ใจโยกับชาย
เอออยู่บางอังจริงอ่ะโอ้จริงอ่ะ
เอาก้องคนยิ่งไปแล้วไม่รู้ทำลือหลังคนโยม ใจแม่ มันลือ น้องๆแต่ละคน มี เพลงครับผมที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วพี่ว่าเคยเจียวหวานนะครับถ้าเป็นคำถามเลยว่าเพลงไหนเพลงไหนที่คิดว่าตรงกับตัวเองมากที่สุดไม่ว่าเป็นเพลงรังเพลงไทยเพลงใต้เพลงลูกทุ่งได้เพลงเริ่มจากมือกีตาร์ก่อน
ของผมก็จะเป็นของเพลงของหินเหล็กไฟครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงฉันไม่ใช่ครับ
ว่าฉันไม่ใช่
ครับ
สักคิดได้ไหมมีกีตาร์นะ
ร้องไม่เป็นครับแต่ว่าคือฟังอย่างเดียว
ฉันไม่ใช่คนที่เธออยากเจอว่านายเป็นงั้นใช่ไหมนี่นะครับมือคีย์บอร์ดแล้วครับ
เออ นึกก่อนนะ
<laughs>
ไล่เป็นเกินต้องใช้ไล่เป็นเกิน
เออ
เพลงอะไรที่คิดว่าโอ้ยตรงกับเรามากที่สุดเลย
ได้เจอ
ครับครับครับ
นี่มันคือชีวิตเรานี่หว่า
คิดว่าปกกว้างงเอกจังวะจ้ะมึงก้าวในหัวใจเลย
ก็ไกลๆกับปิ้งมาเลยว่าจนเนี่ยกันบ่เลี้ยงวัวกันครับ
โตกันใช่ไหมปอกวางถึงโอ้ตัวเราเลย
โตกัน
มั่งเลย
น้องพงครับ
ผมอะครับ
ครับ
ชอบเพลงแนวเซกโลโซครับเซกโลโซ
ในแนวเทพลงโซ่
ครับ
ชอบเพลงอะไร
เป็นไงของเจ๊โกโจ
เพลง ฉันเลือกเธอที่เปลี่ยนไปครับ
สิ่งเดียวที่ก็ลองเธอก่อนไป
อ่า
สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้
เป็นไง
สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดูลองขับรถลงภูกับฉันไหม
เอ้ ยปองไงไม่จ่ายเลยปองไง
เซ็กโลโซ่น้องตี
ครับ
เพลงอะไร
ผม ผิดหลักเปียแล้วกับ
ผิดหลักอู้
ครับ
เสียงสูงเลย
ครับ
อยากจะถอนพิษที่คังฝังสวง
ไอ้ย
พิษลักที่คุณหลอกลวง ลองให้ฟังอีกทีชอบ
ผมเสียงต่ำเสียงสูงลงไม่ถึง
เป็นคนขี้อาย
จะเจียงจำนี่ช่วยหมักจะนึ่งจองจามเจ้
หนึ่งสองสามสี่
อันจะเจียงจุ้งอาอกไอ้ปังไงตึงบางทีก็จิบเอ็ด
แปลกๆมันอะไรนะ
ไอโย
อีกล็อกแก๊กเจ็ดได้ปะ น้องจ้องกับน้องจ้อง เราเปลี่ยนเจอแล้ว
ไปเปี้ยงเจอเพื่อนไงไปเจอหยองจ้องไง
น้องจ้อง
ครับผมชอบเพลงของปีสันติภาพ
พีเอสดีภาพมีไล่ๆงานเพลงเลยชอบ
จะอยู่อย่างไร
จะอยู่อย่างไรนะนี่ก็เลยเรามีไล่ๆแนวกันเลยนะครับท่ามน้องๆกันแล้วท่ามผิว
ผมมาชอบเพลงที่ว่าให้กำลังใจกับต้นมาเป็นเพลงมันกำลังใจก็งบและเพลงศรัทธาประมาณนี้ครับคือเป็นเพลงที่เราสึกฟังเลยก็เรามีกำลังใจมากขึ้นครับผม
ครับผมนะก็เรียกได้ว่ามีไล่ๆงานเพลงกันเลยครับนะ น้องแพม
ครับ
ซึ่งการอะไรกันเดี๋ยวใจนะครับน่าอยากอี cover เพลงอะไรใช่ไหม เพลงอะไรดีเรามา cover
เอ้ยองเป้มี cover เพลง มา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 เอวจง
เอาจริงเหรอ
โอ้ยองเป้นี่ก็เอ้ยองเป้ไม่บอกว่านี่ยาวอย่างเงี้ย
เอาเป็นภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาไทย
เป็นเอาเป็นปะจ้าใจดีวะ ป
พร้อมไหม
อองเปม ปึ้งงบมาอยู่เมืองไทยแต่องเปมอยู่เกาหลี
อ๋อ
จุ๊บปะชิบปะแค่ปะชิบปะเก้า
ไอ้ด้วย
ปะจ้าเกาหลี
นี่
เฮ้ยปะจ้าเกาหลีปะจ้าจริง
เดี๋ยวมันช่วยเล่นในน้องแปม cover อย่างงี้ดิ
ไง ไอ้เอาแยกบ้างอ๋อไม่เอาจริง
เดี๋ยว โดดดีไปขึ้นดิ
คนเล็กเลยนะ
ไม่รู้ทำ
เพื่อได้แค่ยบเล่ ก้าวเก๋ๆก็ไม่กล้าอยากบอกจากใจบอกให้อยู่ว่าเวลาเองนะ ตึงเต็ง
ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป
บางไป ดูจอใหญ่
ไม่รู้ ได้บอกให้ฟัง
บอกให้กวังว่าไก่กงหนึ่งจอบเจอจัง
ว่าใครคนหนึ่ง เธอจัง
แต่ภาพความหลังมั่งไม่น่ามอง
โอ้เพลอ
เป็นเด็กบางบางเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวไม่ใจจะอากไม่ได้ชื่อกระดาก
เจ๊
ชื่อเกี้ยวเกี้ยวตักยา มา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 เอวจง
มาเลย
ตึงเจ้าเดิงตามยาวนง จุงวัวจง กงกับวัว ย่องย่องเจ้าคงมาอยู่ตัว เด็กเลี้ยงวัวยังใจวังไว้ เจอมองมาเจยจีอำจัวบักจีจองง่ายเอาไว้ มีแต่วัวเป็นเปลืองหูใจอยากบอกออกไปแต่ใจไม่กล้า
ว่าบลือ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 
เป็นเด็กเบิงเบิงเป็นเด็กเลี้ยงวัว
โอ้ ย
เนื้อตัวไม่ใจไม่ใช่ครับลงมาเด็กบางบาง
คงไม่ซาไร
มากว่าใหญ่ ไม่ถูกใจมันเด็กอักใหญ่ในยักเป็นแก่เด็กบางบาง
ไม่ทุก ที่ไม่เจียมตัว
ที่ ตั ว
พอรู้ตัวก็รักเธอไม่ใจก็แค่เด็ก
เป็นเด็กบางบางที่อยากเจอมากว่าเคย
ที่อยาก บอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็ก
ใจไม่กล้าแก่เด็กบางบาง
บัตจี้คนไหม บัตจี้คนไหม
บักจี้ตั้งแต่เตะเปียกแล้วเนี่ย
เออ cover เพลง
มาไอ้ว่าจงไอ้ของแปมก็ว่าไว้กันเนี่ยอาตีในตูมูเป็น
YouTube
เนี่ยในยูทูบไงจึง
เทปที่แล้วเล่นแล้วทูมุมนี่
จึงอ่ะอย่างแปมอายุไงตังอาเควกบุ๊กกัง
นี่คือว่าอะไรวะชนแต่ว่าเดี๋ยวคนที่
วัวจง
อีไปพอกับนางเอก เรามีนางเอกอยู่ที่ไหนกัน
อังแต่ว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวต้องเตรียมมุกไว้กังเดี๋ยวไว้จีบนางเอกเอง
เอ อ คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อน
กี่ไว้ก่อนแต่เดี๋ยวมาจีบนางเอกแต่อยากกุ้งเตียกุ้ง
เดี๋ยวเรามาจีบนางเอกเก้งกัน
ในช่วงนี้
ให้เป็นมุกบานๆมุกเด็กเลี้ยงวัวนะครับก่อนที่ไปพบกับนางเอกนะครับเราอยากให้พี่โอพารานะครับนะฝากเพลงสักหนึ่งเพลงของพี่โอพาราถึงตอนนี้เป็นเพลงไม่กัน
ครับ เพลงไหมครับผม
อยากให้ลองสดๆได้ไหมตรงนี้
ชื่อเพลงว่า อย่างห้าไม่แฟนครับ
อย่างห้ามไม่แฟน
อย่างห้าไม่แฟนครับ
ได้ไหมตอนนี้
ได้เลย
อย่างห้ามไม่แฟน
ยังห้าไม่แกว่ง
ค่อยๆอย่างห้ามไม่แฟนของพี่โอพารา
เป็นเพลงไม่หนึ่งเพลงไม่เดี๋ยวไอเตรียมมันนองๆนิดนึงครับเป็นคีย์ดีก็เลยกันกับใจลงกันอย่างสบายๆครับ
ที่ไปที่มาของเพลงนี้
ที่ไปที่มาเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงตายประชาตรงทิ้นที่ผม กระจายถอดเรื่องเล่าที่ว่า เอาใจเด็กบ้านเราเหมือนกันกับที่ว่าน้อยเนื้อตามใจที่อยากมีใครสักคนนึงพอตัวนั้นลบมาอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่ามันเงียบแล้วมันงงมาพอถึงเวลาตี
ครับ
7ตี 8เขาก็นอนรับไม่เหลืออะไรเลือแต่ว่าคนเนี่ยอย่างสุดเดียวได้แต่ไม่รู้จะไปไหนก็ถึงเวลาก็ต้องนอนไม่มีครูกับผมเสียเพลงอย่างฮะไม่แฟนครับผม
อย่างห้ามไม่แฟนลองฟังกันแล้วครับพี่น้องครับ
ฝนตกแดดออก นกจอกบินเข้ารัง ตุ๊กแตและนางเสียงดังมงแกรกมงแกรก หาไม้เหมือนเพื่อนในที่เขาว่าโมแดง สาวสาวกะลุยสแมนมงแกลกแกลกโบแดงเปือนเพ เดือนจางเดือนเลื่อนไปเป็นปี สักคนถ้ามีจะเป็นแฟนที่ดีให้ได้ ให้น้องได้รู้ให้น้องยิ้มได้ ให้น้องไม่ต้องอาย bye bye เป็นแฟนกับพี่ ดู ให้ดีว่าพี่ก็ หล่อ ข้างในนั้นน้องมันล่อมาจากหัวใจ ล่อด้วยความรัก ล่อด้วยความจริงใจ สาวเออน้องอยู่ที่ไหน อยู่ไหนคนหาไม้แฟน อยากมีแฟนสักคนประมาณนี้นะครับ
นี่
อ๋อนี่เจอเป็นไงครับ
ยังหาไม่เป็น
อย่างห้าไม้แฟน
ยังง่าไม้แกวงตี
ครับผม
ติดตามเราชมกันได้กัน
ได้แต่ตอนนี้ใน YouTube เลยก็ช่องเคเบิลต่างๆครับตอนนี้มีแล้วครับผม
นี่
อ๋อ
ครับผม502ของเราก็แนะนำกันเข้ามาได้เช่นกันนะครับ502เคเบิลพัทลุงนั่นเองครับผมนี่ไม่รู้ว่านางเอกมิวสิกวิดีโอเขาคุยเล่นกับเรามากนี่เถอะเด้อ
ฮังนี่โจมคิดมุกอะไรไม่นี่ของเป็นคิดไปเหรอ
คิดอะไรใช่ไหม
ฮังคิดไปเหรอ
คิดอะไรกันนะ
เอาแบ่งบางเอ้ยก็ของเป็นมัน
จีบนางเอกมิวสิกวิดีโอมาเราจนแบบบานๆ
ฮังนี่ กล้องของเป็นเราไปดุมจ่องวัวกันไหม
ครับผมเดี๋ยวพักเบรกกันสักเดี๋ยวใจเดี๋ยวเราไปพบกับสิ่งดีๆนะครับนะรวมไปถึงเดี๋ยวในช่วงของเบรกหน้าครับพี่น้องครับผมมาแลกกันที่หัวมุกของแต่ละคนจีบนางเอกมิวสิกวิดีโอมหาลัยวัวชนนะครับอีเป็นกันปันพลือ
อืม